สิว่า
<laughs> หนวด หนวด หนวด
หนวด
มันมีขา
หนวดแม่เรียก
เออ
หนวดแม่เรียก
หนวด หนวดสูงเท่าไหร่
ปกติ
ยืน บอกให้ยืน
ยืนแม่
ยืนพูดกับพูดกับผู้ใหญ่นะยืนพูด
ปกติเป็นคนสูงร้อยเก้าสิบครับ
โอ้ปกติ เป็นอย่างนั้นผู้ใหญ่เว้านำคือบ่ยืน
ฮะ
ยืนผู้ใหญ่เว้านำ
เป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่
<laughs>
ว่ายืนมันจะคำหัวผู้ใหญ่นะ
ปกติสูงร้อยเก้าสิบแล้วถ้าไม่ปกติสูงเท่าไหร่
อ๋อ
ปกติร้อยเก้าสิบแล้วถ้าไม่ปกติล่ะ
ปกตินี่ประมาณสองร้อยกว่า
ฮะสองร้อยสองร้อยเส้นติสองร้อยมิลลิลิตรมิลลิลิตร
สองร้อยมิล
ว่าให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นางเว้า เออ
ว่าจะว่าเป็นเล็กเล็กก็ยืนคำหัวผู้ใหญ่เนี่ยมัน
เออ ได้คำหัวหม้องไหนก็ยืนอยู่ซื่อว่าท่านคำ
นี่ขนาดยืนแล้วยังบ่อันนี้อยู่
บักหนวดบักหนวด เฮ้ย เอายังก็หาซื้อส่งขาดมาใส่ น้องหมูณัฐวรรณค่ะ
ส่ง ส่งมาว่านางลงแล้วมันก็เลยขาดออก
มีเงินเป็นหยังบ่ซื้อส่งใหม่ใส่ แล้วซื้อส่งขาด พูดหนาเอ้ยมารยาท <laughs> แดนให้เงินไปร้อยหนึ่งมึงซื้อมาทำไมเยอะ <laughs> ให้ร้อยเดียวทอนเท่าไหร่
ทอดยี่สิบ
ทอนเก้าสิบห้าบาท
อุ้ยบอกไปทัวร์หลายกระทอดลอยเศร้าตัว
ไว้ให้ไปซื้อแก้วหนึ่งบอกว่า
แก้วละยี่สิบเป็นบอ
ทอน แมน
ให้เงินไปร้อยหนึ่ง
อืม
ทอดลอยเศร้า
อืม เดี๋ยว
เออ
มามันยืมเงินได้สั่นยืมเงินไปซื้อเนี่ย <laughs> อันนี้คืออย่าง
ขอบคุณพี่อ้อนนะคะ ขอบคุณพี่โบนะคะ
ไม่ได้เลี้ยงใช้ไปซื้อแล้วมึงไปซื้อเอง <laughs> บ้านบ้านเราเรียกตีหลุยใช่ไหม
มันก็คือแอบกิน
<laughs> ซื้อแอบกิน